สวัสดียามบ่ายจ้า วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะจ้า ของวันที่สองมีนา วันนี้ออกบานสีเหมือนกันแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเป็นสีเดียวกันแล้ว สวยมาก นี่ลมพัดแรง ดอกก็จะปลิวประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องเฉยๆ เดี๋ยวเขาปลิวนะ ลมแรงค่ะ พัดช่อสวายนะ พยายามถือกล้องให้นิ่งอยู่นะตอนนี้ เห็นไหมนี่ ลมพัด นี่ดอกรับลมอ่อนช้อยมากเลย สีเหมือนกันแล้วนะจ๊ะ ทั้งข้างล่างข้างบน ที่เคยลงไว้เพราะว่าข้างบนบานที่หลังนะ ตอนนี้บานพร้อมกันแล้ว สวยงามมากจ้า ไหนชอบไหมคะ สวยงามมากเลย ถ่ายให้ดูก่อนจะร่วงนะ อืม สวยทุกมุม สวยทุกมุม ไม่อยากให้โรยเลย สวยมากจ้า ไม่อยากให้เขาโรยเลย เก็บความสวยไว้ โอเคนะจ้า ชมกันแค่สั้นๆ ความสวยงามของเอื้องนะจ๊ะ